จริงๆผมไม่ใช่คนปากจัดนะ แต่อย่างที่บอกแหละบางทีมันมีอะไรก็เหมือนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ดูแล้วอย่าไปซีเรียสมาก ฟังผมบ่นเรื่องลูกค้าต่อราคาอะไรเงี้ย ผมก็บ่นให้เพื่อนฟังนั่นแหละ จะคอมเมนต์อะไรว่าผมตุ๊กก็ไม่เป็นไรนะ ผมจิตแข็ง ผมลงคลิปมาเป็นพันๆหลายพันคลิปแล้วเนี่ย คอมเมนต์ทำอะไรผมไม่ได้ พูดจริงๆที่คอมเมนต์ได้เลยครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละด้วยความสุภาพแหละ เพราะว่าคนอื่นเขามาอ่านเนี่ย มันก็ดูถึงนะทัศนคติคนพิมพ์ด้วยนะครับ เขาก็รู้แหละว่าคนพิมพ์แบบนั้นไม่ซื้อรถแบบนี้หรอกนะครับ เพราะคนที่จะซื้อรถแบบนี้ได้เนี่ย มันก็ต้องมีทัศนคติที่เหมาะกับรถอะถูกว่าพี่จะขี่เบนซ์สักคันหนึ่งทัศนคติพี่ก็เป็นยังไงอะเป็นแนวไหนอะเพราะคนสำเร็จเท่านั้นที่จะขับเบนซ์ได้ครับ วันนี้ผมเอา ML สองห้าศูนย์ รถมือเดียวนะครับ และผมย้ำว่าณวันนี้นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ วันนี้นะครับที่ลงคลิปไปเดือนมีนาคม รถผมถูกที่สุด และเป็นรถมือเดียวที่ไม่ชนหนัก ประวัติดีเข้าศูนย์ดีที่สุดคันนี้นะครับ แล้วก็ราคาถูกที่สุดในเดือนมีนาไปดูครับ
ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
อ่ะทำคลิปดีไม่มีคนดูทำคลิปด่าหน่อยคนดูเยอะนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะฮะคันนี้เล่าให้ฟังไปแล้วเป็น ML สองห้าศูนย์ รถมือเดียว มือเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็สภาพอย่างเงี้ยหายากตัวสุดท้ายปี สิบห้าเนี่ยคันนี้เปลี่ยน minor change แล้วกันชนแบบนี้หล่อๆเลยนะ ดูไม่เชยนะ ผมบอกเลยนะวันนี้เนี่ยสมัยก่อนนะ ปีนั้นออกมา ห้า ล้านกว่าๆนะห้าล้านต้นๆเลยนะตัวนี้นะครับ วันนี้แม่งราคาโหนะครับ แบบเนี้ยอ่ะดูสเปคของเขานะครับ แบบนี้กันชนหน้ากระจังหน้าเป็นแบบ จี ที ไฟ Daytime Running Light ตัวนี้นะครับ นวัตกรรมตอนนั้นอาจจะไม่ได้แบบอะไรมากมายหรอกนะครับ เป็น Intelligent Light System แต่ Daylight ก็ยังไม่ได้แบบว้าวเท่ายุคนี้หรอก แต่ถือว่ามีก็โอเค แล้วก็สวย Daylight ก็อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ มีตรงนี้ด้วย แต่ไม่ได้แบบใสจัดจ้านเหมือนรถยุคปี สองพันยี่สิบสอง อะไรอย่างนี้หรอก แต่ว่าดึกมีก็โอเคนะครับ ความสมบูรณ์ของเขาหัวไม่มีชน fitment สวยดูร่องเรื่องดูดินะครับ สวยไม่เพี้ยน fitment ไม่เพี้ยน มีเก็บสีมารอยหินนะครับ บอกได้เลยเนี่ยมีเก็บสีมา ก็มีหนานิดหน่อยบ้างนะครับ แต่โดยรวมเคาะเอาผมพ่อค้าโบราณเน้นเคาะเคาะดูแบบทุเรียนนะอ่าเคาะสมัยก่อนนะบางๆเคาะแบบทุเรียนตรงไหนหนาตรงไหนบางนะเวลาเขาทำสีเนี่ยนี่โอ้โหไอ้พูดเรื่องไอ้จิ้มสีนะเขาทำสีนะเดี๋ยวนี้นะบางที่เนี่ยถ้าเขาขยันเขาทำทั้งบานแต่ถ้ามันบางที่นะเขาก็ตรงนี้เป็นรอยเขาขัดน้ำลูบเคยไปอู่อะขัดเอาน้ำลูบเสร็จแล้วก็พ่นแค่ตรงนี้แล้วก็พ่นแลกกบไอ้คนเอาเครื่องมาจิ้มจิ้มตรงนี้ก็ว่าหนาก็จิ้มจิ้มจิ้มไปนะบางที่ก็ไม่เท่ากันมันก็รถมือสองอ่ะมีบ้างนะนะอันนี้โดยรวมสวยนะครับปุยไปด่าไปนะ fitment ก็มีเบี้ยวหน่อยนิดนึงนะเพราะรถเก่าแล้วประกอบอาจจะไม่ได้นั่นเพราะว่ามีทำสีมาบอกตรงๆเลยนี่ดูสี กล้องเห็นอยู่ละแต่ไม่ชนนะไม่มีชนนะแต่ว่าโดยรถเขาเก่าแล้วนะแต่รถมือเดียวไม่มีชนนะ fitment ก็นิดนึงนะไม่เยอะนะเพราะว่ากันชนเนี่ยนะครับมีนิดนึงแต่ว่าโดยรวมไม่อะไรมากนะเพราะว่าร่องฝากระโปรงเนี่ยมันตรงนะดูดิไฟร่องไฟเนี่ยสวยเห็นไหมร่องฝากระโปรงแต่กันชนมีนิดนึงเพราะว่าบางทีมันหนักมันก็มีห้อยย้อยบ้างนิดหน่อยนะแต่ไม่ได้ชนมานะบอกก่อนนี่เบี้ยวไม่ถึงไม่ถึงสามมิลมั้งแล้วแต่ซีเรียสก็ไม่ต้องซื้อไม่ว่ากันแก้มเกิ้มสวยนะร่องอะไรต่างๆสีสันยังสวยนะคันนี้นะครับให้ Smart Entry มานะครับนะครับสีดำเดิมโรงงานนะความสมบูรณ์ของเขาสวยโดยรวมเนี่ยร่องอะไรยังเดิมอยู่นะครับสันคมเว้ายังสวยอยู่นะครับดูล้อก่อนล้อหลังห้าก้านดาว เอ็ม จี นะครับยางหนาโยโกฮาม่านะยางมันโยโกรุ่นคาราด้าในรุ่นนี้นะแต่เป็นโยโกนะครับปีใหม่ยางยังใช้ได้ดียางปียี่สิบสองแต่ดอกวิ่งได้อยู่นะครับก็อีกสัก หมื่นห้าพัน โลแล้วกันนะแม่นนะไงยางบางรุ่นวิ่งได้เยอะนะครับยางบางรุ่นก็แล้วแต่การสูบลมด้วยนะครับ fitment หลังสวยนะครับร่องเรื่องเข้า เข้าตาไม่เบี้ยวอ่ะ เห็นปะ เข้าตาไม่เบี้ยวนะร่อง BlueTEC ขับสี่ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับพื้นที่หลังพับได้อะไรได้เอนได้นะครับประมาณนี้ room เขามีแค่เอ่อเป็นรถห้าที่นั่งข้างหลังไม่มีเบาะอีกแถวก็ใส่ถุงก๊อฟเดินทางกระเป๋าเดินทางอะไรได้ภายในสีเบจสวยหนัง Nappa แท้นะครับกลิ่นหนังรถรุ่นรุ่นก่อนๆจะจะใช้หนัง Nappa สวยนะครับไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่าปะ
Inside of me, you better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beat the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gold, always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind.
ดูโครงสร้างไปแล้วนะครับมาดูภายในกันหน่อยภายในเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆตัวถุงตัวถังด้านนอกมีทำสีบ้างไม่ซีเรียสนะครับเพราะรถคันนี้ปีสิบห้าก็ผ่านไปสิบปีพอดีแต่สิบปีเบนซ์เนี่ยดูไม่เก่าแล้วบางคนยังชอบนะครับมันก็ไม่เชิงเป็นอะไรอะเรโทรหรือว่ารถเก่ามากเกินไปนะครับอ่ะมาเริ่มต้นที่แผงประตูแผงประตูเป็นลายไม้นะครับตัวนี้เป็นพลาสติก texture ยังไม่สุดเท่ารุ่นใหม่ๆที่เป็นแบบ texture แบบเหมือนจริงลายไม้จริงแต่นี่เป็นลายลายไม้เทียมก็ยังแบบโบโบนิดนึงดูยังแบบอ่าไม่ได้ยังไม่ได้ ใหม่เหมือนสมัยนี้ คอนโซลสวยไม่เหนียวไม่แตกไม่มีรอยจิก หรือว่าอ่าอะไรอ่ะ ติดพระติดกาวอะไรนู่นนี่นั่น ไม่โทรมนะครับ จอต่างๆยังแสดงผลได้ดีนะครับ รุ่นนี้เป็น push start นะครับ เป็น push start นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เป็น push start multifunction สองฝั่งไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมายหรอกนะครับ แต่ว่าปุ่มโดยรวมสวยนะเก็บรายละเอียดมาให้นะครับ ตอนมามีลอกนิดหน่อย แต่ว่าวันนี้ผม detailing ให้เรียบร้อย เกียร์อยู่ที่คอแล้วนะครับ รุ่นนี้เกียร์อยู่ที่คอแล้วนะครับ ไฟออโต้นะครับ ไฟออโต้ แล้วก็อะไรอีกอะพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงใช้งานได้ ผมเคยสอนไปแล้วไม่ต้องไปเสียตังค์ทำยังไง บางคันเนี่ย position มันอยู่ที่เดิมหลายปีมันก็ติดเรื่องปกติ แต่คันนี้ไม่ติดไม่พังไม่ต้องเสียตังค์ครับ ปรับเข้าปรับออกยกขึ้นยกลงได้นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับ position memory ได้เขาก็ปรับตามตัวเนี่ยกระจงกระจกอะไรเขาเขาจะปรับตามที่เรา set up ไว้นะฮะกระจงกระจกเขาจะปรับให้นะครับ ตัวเนี้ยเราก็ตั้ง memory เอาว่าเราสรีระเราประมาณไหนนะครับ แล้วก็ติดตั้งไปนะครับพวงมาลัยสวยแอร์ดิจิตอลแล้วสองฝั่งนะครับ โดยรวมสวยจอก็ตามเทคโนโลยีในยุคนั้นนะครับ ก็โดยรวมก็โอเคไม่ได้แย่นะครับ เบาะหนังอะไรต่างๆ สวยเก๊ะสวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ เปิดปิดได้ลายไม้หรูหราหมาเห่า มีช่องใส่นู่นนี่นั่นครับ มี U อ่ามีเอ ยู เอส บี ให้นะชาร์จไฟชาร์จอะไรในนี้ได้นะครับ ใช้งานได้ดี กระจกนู่นนี่นั่นใช้งานได้ เบาะสมบูรณ์ไม่ละไม่ไม่ล้ม เบาะปีกเบาะไม่ล้ม ไม่ยุบนะครับ หนังก็ผ่านการใช้งานมาบ้าง ก็มีย่นนิดหน่อยไม่ได้ตึงรถสิบปีนะครับเจ้าตึงขนาดไหน นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วมียุบบ้าง แต่ยังเป็นหนังเดิมไม่ใช่หนัง ไม่ใช่ไม่ใช่หนังไม่ใช่หนังเปลี่ยนอ่ะอ่ะหนังเดิมจากเบนซ์อ่ะอ่ะนะฮะมีสปา มีอะไรมาให้ ผมก็ทำสปาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหนังเดิมนะฮะนะครับ สวยๆเลยภายในประมาณนี้นะครับไปดูห้องเครื่องหน่อย ห้องเครื่องให้ความสำคัญเบอร์ต้นๆเลยนะครับประมาณนี้เลยอ่ะเห็นไหมไงฝาไอ้นี่เพิ่งทำมาใหม่แน่ๆเลยเนี่ยใช่ไหมโอ้โห แน่นดีจังเลย ดึงดันสุดเลย ก็คือทำมาตอนแรกน่าจะล้าผมไม่ไม่ได้ไม่ได้ช่างเขาตรวจ ตอนแรกน่าจะล้าเพราะทำใหม่ปุ๊บมันจะตึงอย่างนี้แหละนะฮะแล้วก็ดันสุดนะครับน็อตไม่มีขยับโครงสร้างขั้นเทพคันนี้สวยจริงดูดิน็อตไม่มีขยับ mark เมิงอยู่สิบปี mark ไม่ลอกเลยนะแล้วดูลูกยงลูกยางนี่มันแบบติดรถมามีเสื่อมนิดหน่อยนะแต่ว่าไม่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 ขี้เหร่นะดูไอ้แผ่นกันความร้อนนี่ยังดีอยู่เลยนะครับดูท่อยางอะไรเนี่ยเห็นนะดีแล้วเครื่องดูดินิ่งๆเลยนะเครื่องดีนะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เขาดูแลผมเนี่ยไปเอามาจากปู่เลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเช็คระยะก่อนปล่อยเลยครับเลขไมล์ตามที่เห็นผมขายตามนี้เลยเลขไมล์ตามนี้เลยนะครับตามที่เห็นเลยสองแสนกว่าโลแต่ผมขายราคาเบาๆวันนี้ผมขายให้ไม่แพงอ่ะราคานี้เนี่ยกับสภาพเครื่องยนต์ช่วงล่างแบบนี้ความสมบูรณ์แบบนี้เขาเช็คระยะตลอดเลยนะคันนี้ไปเอามาจากศูนย์เบนซ์เลยคันนี้ผมไปเอามาจากศูนย์เบนซ์ลูกค้าเนี่ยไปถ่ายน้ำมันเครื่องไปเช็คระยะตามปีเพราะว่า ลูกค้าต้องเดินทางไกลขับรถวิ่งดูโรงงานตามต่างจังหวัดตามอะไรของเขาที่มีธุรกิจรถเขาก็เลยต้องเป๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้เขาดูแลดีขนาดนี้อพอไปศูนย์เนี่ยศูนย์บอกว่ารถมันเริ่มเก่าแล้วนะครับลูกค้าเปลี่ยนไหมอ่าลูกค้าก็เปลี่ยนตามคำแนะนำของเซลล์ช่างก็ service นิสัยดีมากนะลูกค้าไม่ใช่ว่าไปตรวจเช็คว่าเขาไม่ทำไม่ใช่นะเขาตรวจเช็คเสร็จเขาเปลี่ยนด้วยนะเปลี่ยนของเหลวทำนู่นนี่นั่นตามระยะด้วยนะแล้วก็ขึงขายลูกค้าแบบนี้ดูแลส่งต่อเขาก็เหมือนส่งต่อของดีให้คนต่อไปอ่ะและได้รถมือเดียวคนเอาเอาไปต่อก็ได้ของดีไปวันนี้ราคาผมบอกตรงนี้เลยนะแปดห้าเก้าถูกสุดณเดือนมีนาคมเนี่ยปีนี้เนี่ยก็ลงคลิปประมาณกลางๆเดือนนะครับประมาณวันที่สิบห้า สิบหกอะไรประมาณนี้แหละนะครับเพราะผมอัดแล้วก็ลงใช่ไหมวันนี้อะไรวะจำไม่ได้เหมือนกันวันนี้วันที่สิบสามอ่ะเหลืออีก สองสาม วันตัดต่อเสร็จแล้วก็ลงให้เลยนะครับประมาณนี้แหละรถปีสิบห้านะอายุสิบปีแล้ววันนี้สองพันห้าร้อยเอ่อโทษทีสองพันยี่สิบห้าปีสองพันยี่สิบห้ารถปีสิบห้าก็สิบปีพอดีได้สภาพแบบนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับประมาณนี้ขายตามสภาพอ่ะนะครับอย่าถามหาอะไรผมอีกเลยเพราะว่าวันนี้ผมให้ละของถูกแล้วนะครับไฟแนนซ์จัดได้เต็มล้นๆเลยนะครับซื้อสดก็คุ้ม แปดแสนห้าหมื่น ถูกกว่า Fortuner อีกประมาณนี้แหละนะครับชอบก็เอาไปนะครับดูแล service ให้เรียบร้อยแล้ว แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าดูจบรีบมาเอาถนนกาญจนาภิเษกหรือโทรมาโอนจองมาได้ตามนี้เลยนะครับขอบคุณครับ